สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำการประกอบบ่อเลี้ยงกุ้งแม่น้ำนะครับ หรือเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ วันนี้ผมก็ทำการประกอบบ่อเรียบร้อยแล้วก็เลยจะมานะครับ ใส่น้ำดูนะครับ ว่าบ่อเนี่ยมีรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็ไปชมคลิปกันเลย พอดีวันนี้นะครับ ผมมีล้างบ่อปลาคาร์ฟหน้าบ้านนะครับ ก็เลยจะเอาบ่อตัวที่ผมประกอบใหม่เนี่ยมาทำการ test run น้ำ test น้ำดูนะครับ ว่าบ่อมันรั่วหรือเปล่า ก็ถือเป็นฤกษ์ดีนะครับ ก็เลยเอาบ่อตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นบ่อพักปลาชั่วคราวขณะที่ล้างบ่อนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมสายออกซิเจนอยู่นะครับ เนื่องจากจะเอาปลาคาร์ฟกับกุ้งบางส่วนนะที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ เอาลงมาพักในบ่อที่ประกอบขึ้นใหม่นะครับ ก็เลยต้องเตรียมสายออกซิเจน แล้วก็เติมน้ำนะครับ กันปลาตายนะครับ คนที่ชมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ย ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือมีข้อแนะนำหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยครับ สามารถถามได้เลยในคอมเมนต์นะครับ ผมยินดีตอบให้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อที่ประกอบขึ้นเองนะครับ ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ พื้นหน้าบ้านของผมนะครับ ก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายมือนะครับ จากกล้องนะ จะเห็นว่าน้ำเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเต็มจะเป่งละ ส่วนด้านขวาเนี่ยผ้าใบก็ยังไม่ตึงนะครับตอนนี้ผมเริ่มเอาตักกุ้งนะครับ แล้วก็ปลาที่อยู่ในบ่อนะครับ หน้าบ้าน เอาไปใส่ในบ่อพักชั่วคราวแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ บ่ออิฐประสานนะครับ สามารถดูคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงมุมขวานะครับ เป็นคลิปรีวิวบ่ออิฐประสานของผมนะครับ ใช้งบประมาณประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ย้ายปลากับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูรอบๆบ่อกันนะครับว่ามีรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ ก็จะเห็นว่าท่อ พี วี ซี เนี่ยก็มีแอ่นนิดหน่อย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ